สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่ดอกไม้สีแดงของบ้านพาทัวร์เอง กระถางข้างล่างนี้คือดอกไม้สีแดง สีแดง นี่ด้วยค่ะ สีแดง ดอกกุหลาบไม่ขึ้น แต่ดอกกระถางนี้ก็คือดอกสีแดง ดอกสีอื่นคือไม่ได้ถ่ายนะ แต่วันนี้ขอถ่ายดอกสีแดง ดอกทิวลิปสีแดงเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ว่ามันห่างหายไป <laughs> มันเหี่ยว อันนี้ก็ต้นหนึ่งนะคะ ออกแดงๆ ออกม่วงๆ